จากประสบการณ์ที่ได้เป็นทั้งลูก เป็นทั้งแม่ และบัดนี้เป็นย่า ดิฉันเห็นว่าหนังสือเป็นสื่อที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ในครอบครัว ให้เราได้เรียนรู้ร่วมกัน ให้เราได้มีกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็เป็นเครื่องมือที่จะพัฒนาลูกหลานได้เป็นอย่างดี นับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความสุข แล้วก็ความอบอุ่นในครอบครัว เพราะฉะนั้นก็อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ที่ได้มาด้วยการเชิญชวนให้ทุกท่านให้มาเป็นครอบครัวตัวหนังสือด้วยกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการครอบครัวตัวหนังสือทางสถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิ ออกอากาศพร้อมกับคลื่นวิทยุสถานีประชาธิปไตย เก้าสิบสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ กับปองเรืองสั่งปิดประทีปวันนี้ปองจะมาชวนท่านผู้ชมเนี่ยมีความสุขร่วมกันในโลกของหนังสือ เพื่อที่จะสร้างสะพานแห่งความรักควบคู่ไปกับสะพานแห่งความรู้ที่สำคัญก็คือเราจะมาหาหนทางในการสร้างสมองของเด็กๆกับคุณหมอจันเพ็ญชูประภาวรรณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีสบายดีใช่ไหมพี่นุ้ย
สบายดีค่ะ
วันนี้แต่งหน้าสวยมากท่านท่านผู้ฟังทางสถานี
นานๆ <laughs> พี่ว่ามันแดงไปนะ พี่ว่ามันแดงไป
<laughs> ท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุ เก้าสิบสองจุดสองห้า เนี่ยอาจจะมองหน้าคุณหมอจันเพ็ญเนี่ยนึกภาพไม่ออกวันนี้แต่งหน้าฉ่ำสวย มีมีคำโปรยพี่นุ้ยที่ปอง อ่านแล้วก็ติดใจ เราขึ้นเวทีกันมาแล้วเมื่อเดือนที่แล้วเนาะแล้วก็ได้รับความสนใจจากพ่อพ่อแม่แม่และคนทำงานกับเด็กเนี่ยมากเพราะว่าการถ้าเราอ่านสมองของเด็กออกเนี่ยเราจะได้ช่องทางในการที่จะสร้างเด็กคนหนึ่งให้มีคุณภาพได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพียงแต่ต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้นะ
เราทำให้ถูกจังหวะเวลา
ไม่ใช่ผิดผิดถูกถูก ใช่ สมองเล็กๆของเจ้าตัวเล็กซ่อนศักยภาพอันยิ่งใหญ่เพียงอ่านสมองได้อย่างเข้าถึงและเข้าใจคุณจะพบว่าอัจฉริยภาพในตัวลูกน้อยสร้างได้ด้วยมือคุณจริงหรอ
จริงสิคะ แน่นอนที่สุด <laughs>
ไม่ เราไม่ใช่จ้างปั้นหม้อที่จะปั้นชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ยให้เป็นไปตามดีไซน์ของเราได้
ไม่ ทำให้ถูกต้อง หมายถึงว่าในธรรมชาติเนี่ย เอ่อ ธรรมชาติให้ ให้ลักษณะสมองเราเหมือนเป็นต้นทุนน่ะ เหมือนกับว่า ดินที่มีเมล็ดพืชอยู่แล้ว ตอนอยู่ที่ว่าคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูจะช่วยกัน ให้ปุ๋ยให้น้ำดูแลอย่าให้มีแมลงรบกวน แล้วก็ใส่ อาหารให้ถูกต้อง แค่นั้นเอง
ถ้าสมมุติว่าเราจะเตรียม มีลูกสักคนหนึ่งเนี่ย เราดีไซน์ได้ไหมว่าวิถีชีวิตของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างลูกให้สมองดีได้
เอ่อเราเชื่อมั่นเลยว่าถ้าเด็กปกตินะหมายถึงว่าถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เนี่ยเด็กทุกคนจะมีความสามารถที่จะเติบโตเนี่ยได้ทัดเทียมกันเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ว่าต้องเท่ากันเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่บางคนก็เด่นด้านนี้บางคนเด่นด้านนี้บางคนเด่นด้านนี้บางคนก็อาจจะดูว่าช่วงหนึ่งช้าไปหน่อยอีกช่วงหนึ่งเขาจะอาจจะกระโดดข้ามกับอีกเพื่อนเขาก็ได้
อ่าฮะ ครับครับ
นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นลักษณะ ความแตกต่าง ของสมองเด็กแต่ละคนเพียงแต่ต้องเข้าใจว่า แม้ว่าแต่ละคนจะมีความแตกต่างแต่ว่า step ของการลำดับขั้นของการเติบโตของการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยมันก็มีอะไรที่ค่อนข้างคงที่อยู่ซึ่งถ้าพ่อแม่เข้าใจนะคะแล้วทำถูกต้องตรงเวลาไม่ช้าและเร็วเกินไปแล้วก็ใช้กระบวนการที่ดีกับลูกเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าเด็กจะฉลาดแล้วก็เป็นเด็กที่อารมณ์ดีด้วยนะคะ
สมมติตั้งแต่ตั้งท้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยรู้ตัวว่ามีชีวิตได้น้อยอยู่ในชีวิตของตัวเนี่ย
ค่ะ
เราต้องดูแลยังไงดูแลตัวเราเองยังไงดูแลใจเราอย่างไรที่จะส่งผลให้ลูกเนี่ยมีเขาเรียกอริยทรัพย์ติดตัวมาตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะพี่นุ้ย
ค่ะ ค่ะ ก็ในพื้นฐานเลยนี่เรื่องจิตใจสำคัญมากนะเพราะว่า เด็กที่อยู่ในท้องนี่เราก็มีความผูกพันกับแม่อยู่แล้วเพราะว่าเด็กที่อยู่ในท้องก็จะนอนอยู่ในมดลูกแม่ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีน้ำคร่ำโอบล้อมเด็กอยู่เด็กก็จะติดต่อกับแม่เนี่ยผ่านผิวหนังเป็นส่วนใหญ่
ฮะ
สายสะดือก็จะรับอาหารรับออกซิเจนรับอากาศอะไรเข้ามาก็จริงแต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกซึ่งแม่จะ สอนให้ลูกเนี่ยนะคะมันจะออกมาได้ทั้งในแง่ในแง่ของคลื่นความรู้สึกเอง แล้วก็ความกระเพื่อมไหวเวลาที่แม่ทานอาหารเวลาที่แม่ร้องเพลงคุยทำงานขับรถทุกอย่างเลยทุกอิริยาบถ เด็กก็จะรับรู้กับแม่ไปด้วย
นั่นหมายความว่าพี่นุ้ยบอกว่า ถ้ามีลูกอยู่ในท้องตั้งแต่ในท้องเนี่ยแม่เริ่มได้แล้วพูดคุยร้องเพลง เล่านิทานอ่านหนังสือได้เลยใช่ไหมพี่นุ้ย
ได้เลยแล้วแล้วแนะแนะนำด้วยนะคะว่าเป็นวิธีการที่ดีมากที่พ่อแม่เนี่ย ทำกับลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง
นี่แม่ทำได้แม่ก็ลูบท้องลูกไปด้วยพ่อมาลูบท้องแม่ด้วยได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหา <laughs> ยิ่งดีใหญ่
ถ้าแม่ถ้าแม่ไม่จักจี้
<laughs> แล้ว
ทีนี้
แล้วแม่แล้วคุณพ่ออาจจะคุยกับเด็กนะผ่านท้องแม่ได้ด้วยไม่ไม่ต้องเอาไอ้ตัวลำโพงไปเจาะนะคะก็กระซิบคุยเหมือนกับเราคุยกับแม่แหละก็คุยกับลูกไปด้วยก็คุยผ่านหน้าท้อง
โอ้ดูแล้วน่ารักดีเนาะถ้าเกิด
กระแสมันก็จะไปผ่านผนังหน้าท้องไปที่น้ำคร่ำไปถึงตัวเด็กขณะเดียวกันพอคุณพ่อคุยกับแม่คุณแม่ก็มีความสุข ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้สารแห่งความสุขมันจะถูกหลั่งออกมาในสมองของคุณแม่เองมันก็จะไปตามกระแสเลือดอีกนะเพราะฉะนั้น
อ๋อก็ไปถึงลูก
ก็ไปถึงลูกอีกเพราะฉะนั้นมันก็ได้หลายทางเลยนะไม่ต้องกลัว
แม่แม่กับลูกใช้ลมหายใจเดียวกันในช่วงที่ลูกอยู่ในท้องแม่ที่สำคัญก็คือว่าพอพี่นุ้ยพูดได้เป็นประเด็นหมายความว่าเวลาที่ผู้หญิงคนหนึ่งท้องเนี่ยคนรอบข้างเนี่ย
ใช่
ต้องดูแลบ้างเหมือนกันเนาะ
ใช่
ที่ไม่ไม่ทำให้เกิดภาวะขุ่นมัว
ใช่
พ่อก็ต้องชูใจแม่หน่อยเนาะ
ค่ะนั้นสำคัญมากเลย เพราะว่าต้องเข้าใจว่าในช่วงของการตั้งท้องเนี่ยผู้หญิงจะมีอารมณ์หงุดหงิดง่าย เนื่องจากฮอร์โมน นอกเหนือจากฮอร์โมนแล้วก็ยังรู้สึกเลยว่า เอ๊ะ มันมีอะไรบางอย่างอยู่ในตัวเรา ซึ่งมันผิดปกติจากจากเดิมนะคะ ซึ่งก็อาจจะมีทั้งด้านที่ว่าดีก็คือว่าเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นภาระที่แม่ต้องดูแลตัวเอง แม่บางคนสามารถที่จะเลิกอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่ดีกับลูก
เออ
เช่นบางคนก็ทานยาประจำอย่างเงี้ย ก็จะเลิกทานยา
เออเออ
หรือบางคนก็จะดูแลตัวเองมากขึ้นว่าทานอาหารก็ต้องมีประโยชน์กับลูกนะ ไม่ไม่ทานอาจจะเคยกินยาน้ำไอ้น้ำดำน้ำเดิมอะไรเงี้ยก็เลิกไป เพราะเรารู้ว่ามันมี
<laughs> มากินน้ำแดงแทน
เพราะว่าเรารู้ว่ามีปัญหากับเด็กใช่ไหมคะ เพราะนั้นก็จะเลิกไป หรืออะไรที่แบบอาจจะมีคนบางคนมีสารเสพติดบางอย่างเนี่ยนะกาแฟกาแฟพ่อแม่บางคนก็เลิก
เออ กาแฟนี่มีผลกับลูกในท้องไหม
ก็มีเพราะว่ามันกระตุ้นหัวใจ บางทีมันทำให้หัวใจเต้นเร็ว แล้วก็
ลูกออกมาก็เป็นนักกีฬาทีมชาติวิ่งสามร้อยเมตรได้อย่างนั้นไหม
<laughs> ก็ไม่เราไม่แนะนำนะคะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าในในในกาแฟมันมีคาเฟอีนอยู่ ในคาเฟอีนก็จะเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่ง
เออ
ซึ่งบางทีมันไปกระตุ้นหัวใจมากเกินไปนะ
นี่พี่นุ้ยพูดเป็นประเด็นนะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่สำคัญก็คือว่าผู้หญิงคนหนึ่งถ้าท้องเนี่ยการดูแลใจการดูแลกายสำคัญและที่สำคัญไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นคนเดียวต้องมีทั้งสามีและคนรอบตัว
ใช่ ญาติญาติรอบตัวนะ
ฉะนั้นการที่จะสร้างให้เด็กมีสมองและมีทุนมาจากในท้องเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวโดดๆต้องมีคนรอบข้างเนี่ยช่วยด้วย
ใช่ค่ะใช่ ทีนี้ในชีวิตประจำวันตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าเรามีภาระต้องทำงานใช่ไหมคุณแม่ท้องก็จริงแต่ว่าก็หยุดงานไม่ได้เพราะเขาไม่ให้หยุดจนกว่าจะใกล้คลอดใช่ไหมคะ
เออเออ ครับ
ทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่ต้องช่วยก็คือว่าคนในที่ทำงานนายจ้างเนี่ยนะสมมติว่าเขาเป็นเขาไปทำงานโรงงานอะไรก็ตามนายจ้างก็อาจจะต้องมีบริการบ้างสำหรับคนที่ตั้งท้องเราเราเราอย่าไปดูว่าเป็นเรื่องไม่มีปัญหาอะไรเงี้ย
เช่น เช่นบริการยังไงครับพี่นุ้ย
ก็อย่างน้อยก็พักเที่ยงอ่ะมีบริการ relax relaxation บริการคลายเครียดนะมีนวดนิดหน่อยหรือว่าเปิดเพลงอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เปิดเปิด <laughs> ผมกำลังจะบอกว่าเปิด
แล้วก็โมซาร์ทโมซาร์ทเพลง
เปิดเปิดเพลงเอ้ยเปิดเปิดไอ้วิดีโอตลกอย่างเงี้ยใครเครียดไหม
เพลงไทย ไม่เอาไม่เอาไม่ให้ดูทีวีห้ามดู
ตั้งแต่ในท้องเลยใช่ไหม
ไม่ให้ดูค่ะไม่ให้ดูเพราะว่าหนึ่งมันมีปัญหามากเวลาที่แม่ดูทีวีเนี่ยมันอารมณ์มันก็จะลื่นไหลไปตามภาพที่เห็นใช่ไหมกับเสียง
อ๋อหมายความว่าถ้าเกิดว่าในภาวะเศร้าเนี่ยแม่ก็จะรันทดหดหู่ไปด้วย
ใช่ เวลาหัวเราะก็หัวเราะเกินมากเกินมันไม่ควรอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับเป็นตัวไปกระตุ้นสมองเด็กให้มันชึกชักชึกชักมากเกินไป
โอ้นี่ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมหมายความว่าพี่นุ้ยเนี่ยกลับมาบอกว่าไม่ใช่ว่าคลอดออกมาแล้วแล้วห้ามเด็กดูทีวีนะแม่เนี่ยไม่ควรดูตั้งแต่ตอนรู้ตัวว่าท้อง
อ่า เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าเด็กเนี่ยแม้ว่าจะดูไม่ได้ดูกับกับด้วยตัวเองใช่ไหมแต่ดูผ่านแม่นะคือเออมันก็แม่ชอบใช่ป่ะมันก็เหมือนกับมันก็มียาเสพติดบางชนิดเข้าไปอยู่ในตัวแกแล้วนะในความรู้สึกของแกว่าเออบางช่วงเวลาที่แม่ตื่นเต้นมากอ่ะมันก็เหมือนเราไปกระตุ้นสารเคมีบางอย่างในสมอง
เออเออเออ เออ เออพี่นุ้ยพูดเนี่ยทำให้คล้อยตามว่า เออปองปองก็ลืมนึกถึงเนาะเพราะว่าคิดถึงแต่ว่าเวลาคลอดออกมาแล้วแต่เวลาอยู่ที่ตอนท้องภาวะท้องเนี่ยแม่กับลูกเนี่ยเป็นชีวิตเดียวกันน่ะ
อืม
ฉะนั้นแม่รับสารอะไรมันส่งถึงลูกโดยที่ไม่สามารถปัดป้องได้เลยอ่ะพอภาวะที่มันถูกกระตุ้นเร้าในเรื่องอะไรเนี่ยลูกก็ได้รับเต็มๆเลยเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ เฉพาะโดยเฉพาะยิ่งอารมณ์นะเพราะว่าถ้าอารมณ์มันอย่างเงี้ยขำสุดขีดอย่างเงี้ยตื่นเต้นมากไปชอบบางผู้หญิงบางคนชอบดูหนังหวาดเสียวใช่ไหมไอ้หนังฆ่ากันอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ดีสำหรับเด็กแน่เพราะว่าเวลาเราดูเนี่ยต้องต้องอย่าลืมดูตัวเองก็ได้เวลาเราดูหนังที่มันตื่นเต้นน่ากลัวอะไรเงี้ยสมองเรามันจะหลั่งสารบางอย่างออกมาซึ่งมันก็มีผลถึงเด็กแน่เพราะว่าเลือดเลือดแม่ก็ไปถึงเด็ก
เออเออ เออเออ อ่ะทีนี้ในท้องเนี่ยก็ต้องระวังพูดพูดเป็นประเด็นมากพี่นุ้ยเดี๋ยวพอคลอดออกมาก่อนเนี่ยเราจะมาพูดเรื่องทีวีกันอีกทีนึงกับคอมพิวเตอร์ที่ขณะนี้ที่มันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
<laughs> ได้ จ้ะ กำลังฮอตกำลังฮอต
พอคลอดออกมาแล้วพี่นุ้ยตั้งแต่แรกเกิด ในช่วงอายุไหนบ้างที่ ควรระมัดระวังเรื่องอะไรแล้วต้องใส่เรื่องอะไรเด็กๆถึงจะฉลาดได้
ก็ต้องตั้งแต่เกิดเลยเนี่ยนะคะก็อย่าใส่สิ่งที่เป็นพิษเข้าไปอันนี้เป็นแล้วก็หาสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับเด็ก เรื่องอาหารเราก็คงทราบแล้วเด็กก็ต้องกินนมแม่แน่นอนเพราะว่านมแม่นี่มันมีผลทางด้านจิตใจแล้วก็มันมีสารอาหารครบถ้วนเหมาะสมถ้าเทียบกับนมวัว
อ่า
วัวมันตัวใหญ่กว่าแม่ใช่ไหมคะวัวนี่มัน
อ่า
สามสี่ร้อยกิโลใช่ไหมตัวหนึ่งอะบางตัวเป็นพันกิโลก็มี
ค่ะ
ตัวเป็นตันหนึ่งนะแต่แม่เราเนี่ยน้ำหนักประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลก็จะเห็นว่าเซลล์ของไขมันในแม่นมแม่กับเซลล์ไขมันของนมวัวย่อมไม่เท่ากันแน่นอนมันเป็นไปตามขนาดของร่างกายเราเพราะฉะนั้นถ้าเราให้นมวัวกับเด็กก็แปลว่าเด็กจะได้นมที่มีขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นเด็กจะอ้วน
เออเอองั้นหมายความว่าเดี๋ยวก่อนนี่พูดแบบคนไม่รู้นะคืออาจจะแบกโง่ออกทางโทรทัศน์และถ้าแม่ที่ตัวใหญ่กว่าแม่ตัวเล็กล่ะมีผลไหม
ไม่ไม่มันใหญ่มากก็ไม่ถึงร้อยกิโลหรอกนะก็เซลล์ก็จะไม่ใหญ่กว่ากันเยอะ
มันเป็นเรื่องเรื่องของสะ เออ นั่นหมายถึงว่าแม่ตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยก็คือ
เซลล์ก็ใกล้เคียงกันค่ะ
ถ้าใกล้เคียงกันที่สำคัญก็คือว่าหกเดือนที่ลูกเนี่ยได้กินนมจากอกแม่เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
โอ้เยอะมาก
กับความมหัศจรรย์ที่จะทำให้สมองของลูกเนี่ยโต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 
เออเอ่อถ้าได้อาหารถูกต้องก็คืออย่างน้อยนมแม่นี่แม่ก็กลั่นกรองมาแล้วมันเป็นนมเนาะร่างกายก็จะมีการกระบวนการคัดสารพิษออกไป คือสารพิษจำนวนหนึ่งจะไม่เข้ามาสู่ลูกแต่นมวัวนี่บางทีเราป้องกันไม่ได้บางทีล้างขวดไม่สะอาดอะไรเงี้ยมันก็จะมีเข้ามาใช่ไหมแต่ว่าในตัวแม่เนี่ยเอ่อเราเรียกว่า
เออเออ ครับ
sterile เลยนะถ้าเช็ดหัวนมให้สะอาด
เออ
เพราะว่าจากจากอกแม่นี่จะไม่มีสารพิษจะไม่มีเชื้อโรคเข้ามา และอย่างหนึ่งอุณหภูมิก็พอเหมาะสามสิบเจ็ดองศาพอดีเด็กก็ชอบเด็กทุกคนชอบเท่านั้นรสก็จะไม่หวานเด็กก็จะไม่ติดรสหวานตั้งแต่เด็กแล้วก็อีกอย่างก็คือมันมีมันมีที่เขาเรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันจากแม่นะคะที่ตอนที่แม่อพอมีลูกใหม่ๆเนี่ยพอบีบหัวนมปุ๊บมันจะเห็นมีน้ำเหลืองๆออกมา
เออ เออเออ
นั่นก็คือสารที่เป็นภูมิคุ้มกันให้กับเด็กซึ่งเรามันก็จะออกมากับนมตลอดเวลาเพราะว่ามันอยู่ในร่างกายแม่ตลอดเวลาอันนี้เด็กก็จะได้ภูมิคุ้มกันหลายโรคโดยเฉพาะโรคที่แม่เคยเป็นเช่นหัดหัดเยอรมันนี่ไม่ต้องไปฉีดวัคซีนอะไรมากนะคะตั้งแต่เล็กแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คือว่าการที่เราใกล้ชิดกับแม่เนี่ยมันเป็นฐานของการวางเรื่องพื้นอารมณ์เด็ก
เออเออ
ก็จะเป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย นะแล้วก็ในระหว่างเราแม่ให้นมลูกเนี่ยมันก็มีการหยอกล้อแม่ก็คุยกับลูกนะคะขณะเดียวกันคุณพ่อก็อาจจะมานั่งอ่านหนังสือข้างๆ
อ๋อ
ดีที่สุดเลยนั่งอ่านหนังสือก็มานั่งอ่านหนังสือนิทานข้างๆคุณแม่นะก็นั่งคุยกันไปอย่าไปนึกว่าลูกไม่เข้าใจ
อ่าอ่าอ่า
ลูกอาจจะไม่เข้าใจคำที่เราพูดแต่มันเข้าใจเซนส์
พ่อแม่หลายคน หลายคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยลูกเล็กเกินไปหรือเปล่า
ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็กลูกเด็กจะเริ่มจดจำตั้งแต่น้ำเสียง
อ่า
เพราะว่าอันนี้เป็นพัฒนาการภาษาเริ่มต้นเลยคือก่อนที่เด็กจะไปเริ่มพูดได้เนี่ยมันต้องคุ้นเคยกับเสียงก่อนคุ้นเคยกับเสียงพ่อแม่พูดยังไงคำยังไงอารมณ์เป็นยังไงแล้วก็เวลาพูดกับเราเนี่ยที่ที่พ่อแม่พูดกับเราเนี่ยนะคะพ่อแม่ทำหน้าตายังไงเด็กก็จะเลียนแบบ
อ่า อ่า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 
นะบางทีพ่อแม่บางคนเนี่ยเอ๊ะแปลกใจพอลูกอายุมากหน่อย เจ็ดแปด เดือนเนี่ยเอ๊ะทำไมลูกทำหน้าแปลกๆหารู้ไหมว่าลูก
อ่า
ตัวเองไม่เคยส่องกระจกเวลาตัวเองเล่นกับลูกอ่ะลูกก็ลูกก็ทำหน้าเลียนแบบเราเวลาเราเล่นกับมันอ่ะ
อ่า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  พี่นุ้ยกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อแม่เนี่ยมีส่วนสำคัญเนาะในกำหนดพฤติกรรมของลูก
ใช่
ในช่วงหกเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงที่อ่าเป็นช่วงที่แม่ได้ถ่ายโอนบางเรื่องโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปแต่เด็กเนี่ยรับไว้เต็มๆแต่ถ้าเกิดว่ามีพ่อเข้ามาอยู่ด้วยนี่นะ
กำหนด กำหนดบุคลิกภาพด้วยนะคะ ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว ใช่ ดีมาก
โอ้มันมหัศจรรย์หนักขึ้นไปอีกเนาะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสมองเด็ก
ใช่ใช่ โอ้ยเกี่ยวแน่นอนเพราะว่าวิธีเรียนรู้ของของเด็กก็คือเราใช้สมองเป็นศูนย์กลางแน่นอนเพราะว่าส่วนอื่นในร่างกายมันจะถูกควบคุมโดยสมองแล้วก็การเรียนรู้ของเราจะผ่านอวัยวะสัมผัสทั้งหก เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราอยู่กับพ่อแม่ลูกเนี่ยเด็กจะได้ทั้งหกสัมผัสแต่ถ้าเราอยู่กับทีวีมันก็ได้แค่สองสัมผัสคือตากับหูมันไม่ได้อย่างอื่น มันเด็กก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไรมากมายนะแต่ถ้าอยู่กับพ่อแม่แม้พ่อแม่อ่านหนังสือ
อ่าอ่า
สั้นๆนะคะแล้วก็คุยกันเล่ากันมันมีอารมณ์ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะได้ทั้งตาหูจมูกช่องปากนะคะเดียวกันก็กำลังดื่มนมแม่อยู่แล้วก็บางทีเราก็จะเห็นถ้าเราอุ้มเด็กเล็กๆเนี่ยเด็กก็จะเลียเราแล้วพ่ออุ้มเอ๊ะลูกทำไมเลียเราก็ลูกอยากรู้ว่ารสเราเป็นยังไงรสชาติเราเป็นยังไงเพราะได้กลิ่นมาแล้ว เห็นภาพมาแล้วได้ยินเสียงมาแล้วก็อยากรู้รสบ้างนะคะ
เลยรู้เลยแม่นี่เค็มจัด
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว นี่นี่เพิ่งคลอดยังไม่ขวบเลยนะเนี่ย
ยังยัง
ในช่วงที่ ออกจากท้องแม่แล้วก็หกเดือนแรกเนี่ยก็อยากให้กินนมเนาะกินนมแม่แล้วการกินนมแม่ต้องมีพ่อมาเชียร์อยู่ข้างๆนะสมองของลูกก็จะโตอย่างที่เป็นเด็กที่มีคุณภาพได้แต่ต้องต่อต่อไปอีกก่อนนะครับในช่วงที่สองของรายการถ้าใครพูดคุยกับปองพูดคุยกับพี่นุ้ยคุณหมอจันเพ็ญชูประภาวรรณ
ใช่
ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง พี่นุ้ยมีหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดฮอตกำลังนี้ <laughs> ตอนนี้กำลังฮอตขายดีสมองอ่านอ่านสมองพี่นุ้ยเขียนเอาไว้ให้ด้วยว่ามอบแด่
แฟ
แฟนๆรายการครอบครัวตัวหนังสือมีลายเซ็นคุณหมอจันเพ็ญด้วยนะครับพูดคุยกับเราเรื่องของการอ่านสมองให้ออกถ้าอ่านออกเด็กก็ได้เราก็ได้
นๆรายการ
ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง พูดคุยกับเราได้ในช่วงที่สองของรายการแล้วพบกันครับ
ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นที่รัก เราจะไม่ใช้ชีวิตของเราพัวพันอยู่กับความชั่วเลยนะคะ เพราะเรารู้ว่าคนที่รักเราจะทุกข์มากทีเดียว เวลาที่มีคนรักเราและเห็นเรากำลังทุกข์ คนคนนั้นจะทุกข์มากหลายเท่า เด็กๆจะต้องเรียนรู้ว่าถ้าเรามีความกตัญญูต่อบุคคลที่รักเราจริงๆแล้ว เราต้องใช้ชีวิตของเราให้อยู่เหนือความทุกข์ให้ได้ ต้องไม่มีชีวิตของเราที่จะทำสิ่งที่หยาบคาย ดื้อดึง คิดเอาชนะ และปล่อยให้ชีวิตของเราเหงา เวลาที่เราเหงา พ่อแม่ก็จะเป็นห่วงเรานะคะ มีชีวิตอย่างคนที่เป็นอิสระจากความชั่ว แล้วเร่งทำความดี ทำสิ่งที่ถูกต้องงดงามที่จะพึ่งตัวเองได้ ถ้าเราพึ่งตัวเองได้ พ่อแม่ก็จะนอนตายตาหลับ และนั่นเป็นการกตัญญูที่ถูกลงมือกระทำจากคนที่มีจิตที่รู้ว่าถ้าเราดี คนที่รักเราจะมีความสุข ถ้ารักตัวเองอย่าใช้ชีวิตอย่างตกต่ำ แล้วมีความสุขที่จะทำให้บุคคลที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตของเราเป็นสุขด้วยนะคะ นั่นคือความกตัญญูที่ลงมือปฏิบัติได้อย่างแท้จริงค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ
ครับพวกพบกันช่วงที่สองของรายการครอบครัวตัวหนังสือ ฟังแม่ชีแล้วเพลินเลย จริงๆแล้วถ้าช่วงแรกของชีวิตเนี่ยพ่อแม่ฟูมฟักรักอย่างถูกทางเนี่ยอย่างแม่ชีบอก พ่อแม่คงนอนตายตาหลับ
อันนี้อันนี้สำคัญมากเลยเรื่องนี้เพราะว่าในงานวิจัยทั่วโลกนี่เขาบอกไว้เลยว่าพัฒนาการด้านความด้านภาวะอารมณ์ที่เด็กจะเชื่อมั่นต่อโลกและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นมิตรกับคนอื่นเนี่ยอยู่ที่ขวบแรกของชีวิตเลย
ใช่ อ่า
ถ้าเกิดว่าเด็กถูกทอดทิ้งนะเขาบอกว่าเด็กจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้
ในปีแรกใช่ไหมครับฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุคลื่นประชาธิปไตย
ใช่
เก้าสิบสองจุดสองห้า ถ้าอยากพูดคุยกับเรื่องการสร้างฐานมั่นคงของชีวิตให้กับลูกน้อยๆ พูดคุยกับคุณหมอจันเพ็ญและป่องได้ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง เดี๋ยวเราเปิดสายและพูดคุยกันไปด้วยนะครับ
ค่ะ
มาต่ออีกหน่อยหนึ่งพี่นุ้ย ในการสร้างฐานในช่วงกี่ปีถึงจะทำให้เกิดความมั่นคงในระยะยาวได้
ก็ เขาก็เรียกว่าเวลาทองของสมองเด็กนะคะ คือว่า
ไม่ใช่แบบอันนี้วัยทองคือเรา แต่ว่า
ไม่ใช่ เวลาทองของสมอง
วัยทองแท้นะคือ <laughs>
<laughs> คือเวลาทองของสมองเด็กแปลว่าอะไร แปลว่าเป็นเวลาที่เด็กจะเรียนรู้ได้เร็วและง่ายที่สุด แล้วเราไม่ต้องลงมือเหนื่อยมาก
มากนักอ่าฮะ
ใช่ แล้วก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนง่าย จะใส่อะไรก็ใส่ง่าย ก็คือช่วงหกขวบแรกของชีวิตนะคะ แต่เขาให้ยืดบางคนก็ยืดไปถึงสิบขวบ แต่ช่วงหกถึงสิบเนี่ยก็เริ่มยากแล้ว
ฮะ
เพราะว่าเด็กต้องเข้าสู่ระบบโรงเรียน ซึ่งก็จะมีเรื่องสาระหนังสือต่างหากอะไรพวกเนี้ยตามหลักสูตรก็จะมากทีเดียว
ฮะ
แต่ถ้าช่วงตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงอนุบาล จบอนุบาลเนี่ยเป็นเวลาที่พ่อแม่เนี่ยกับคุณครูช่วงอนุบาลเนี่ยนะคะ ที่จะมีเวลาช่วยกันในการที่จะเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้โลกรอบตัวอย่างเป็นสุข แล้วรู้ว่าการมีชีวิตอยู่ในโลกนั้นเขาสามารถเบิกบานได้ คือโลกข้างนอกจะเป็นทุกข์ยังไง ถ้าใจเราไม่ทุกข์มันก็เบิกบานได้ไม่มีปัญหา
แต่สร้างได้ใช่พี่นุ้ยความมั่นคงอย่างเนี้ยสร้างได้
ค่ะ
ในช่วงแรกหกปีแรกของชีวิตมีสายพูดคุยกับเรานะครับพี่นุ้ยสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
อ้าวสายหลุดไปแล้ว
อ้าวสาย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ โทรมาใหม่
ก็ต่อก็คือเรื่องของการสร้างฐานอย่างเนี้ยทำให้แม่เหนื่อยระยะสั้น
ค่ะ
ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่
ทำอะไรบ้างกับอย่างเช่นขวบปีแรกที่ต้องดูแลในเรื่องของการให้นมหกเดือน ถัดจากนั้นแอบกระซิบว่าพอเดือนที่หกก็มีบุ๊กสตาร์ทหนังสือเล่มแรกการอ่านหนังสือให้ลูกฟังนี่
<laughs> อ่านตั้งแต่ อ่านตั้งแต่เกิด ไม่ต้องรอหกเดือน
อ่า